Praise to the Lord, the Almighty, the King of creation.
ครับอีกเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือเรื่องบาป เรื่องการจะไปสวรรค์จะรอดไม่รอด เรื่องบาปเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าถ้าคนที่ทำบาปนะเราได้เรียนรู้มาแล้วนะให้ดูคลิปต่างๆมาแล้วอันนี้ก็เหมือนกับการนำมาสรุปอีกครั้งหนึ่ง ดึงมาบางเรื่องเพื่อเราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น ก็คือ สิ่งที่จะนำเราไปถึงนรกเนี่ย ถ้าเรายังอยู่ในบาปยังเป็นคนบาปยังทำบาปอยู่ พระคัมภีร์บอกว่าก็ต้องรับโทษในบึงไฟนรกเราต้องเข้าใจอย่างชัดเจนเรื่องนี้ ถ้าไม่เข้าใจเรื่องบาป ก็ยังดำเนินชีวิตอยู่ในบาปหลายคนก็ยกเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้าง ที่จะทำบาป เราเป็นคนบาปเราจึงทำบาปเราอยู่ในโลกนี้ มนุษย์ก็มีข้ออ้างเยอะแยะนะครับ พระเจ้าก็มีพิธีของพระเจ้าที่กำจัดบาป ถ้าพระเยซูกำจัดบาปไม่ได้พระเจ้าก็ไม่ส่งลงมาตายบนกางเขน และบาปนั้น พระเยซูทรง สิ้นพระชนม์รับโทษบาปบนกางเขนไปหมดแล้วในยอห์นบทที่สิบเก้าข้อสามสิบว่าสำเร็จแล้วหลายพันปีมาแล้ว แต่หลายคนไม่ไม่รู้เรื่องนี้ เมื่อเขาไม่รู้เรื่องนี้ไม่รู้เรื่องบาปไม่เข้าใจเรื่องบาปเขาคิดว่าเขาเป็นคนบาปเขายังอยู่ในบาป พระเยซูก็พูดอย่างหนักแน่นว่าบาป พระองค์ทรงรับไปหมดบนกางเขน ชั่วนิรันดร์ ครั้งเดียวเป็นผลชั่วนิรันดร์ ในฮีบรูบทที่เก้าข้อสิบสองบทที่สิบข้อสิบสอง พระเยซูทรงรับบาปคนทั้งโลกไปหมดสิ้นแล้วไม่มีแล้วถึงบาปแดงเข้มก็จะขาวดังหิมะ ตะวันออกไกลจากตะวันตกแค่ไหนพระเจ้าก็ให้บาปไปไกลถึงนั้นพระเจ้าลบบาปแล้วเหมือนเมฆลบบาปแล้วเหมือนหมอก พระเจ้าจะไม่จดจำบาปและการอาธรรมของเขาอีกต่อไปนั่นเป็นพระสัญญา อยู่ที่ว่าเชื่อไหม หัวใจสำคัญคือความเชื่อเชื่อว่าพระเยซูยกบาปไปหมดสิ้นหรือยัง ถ้าเชื่อ ก็รอดไม่เชื่อก็ไม่รอด บาปคืออะไร ในความเข้าใจ ของแต่ละคนอาจจะเข้าใจที่แตกต่างกันแน่นอนถ้าคนที่เรียนจากโรงเรียนพระคริสตธรรมหรือเรียนภาษากรีกนะก็ว่าตามภาษากรีกว่าบาปคือการยิงผิดเป้า เป้าอะไรล่ะ ยิงผิดเป้าเป้าไหน เป้าอะไร นะฟังแล้วหลายคนก็งงๆอยู่ลงว่าเป้าอะไร แต่เราจะมาดูในพระคัมภีร์ด้วยกันว่าพระคัมภีร์พูดเรื่องบาปว่าอย่างไร อันนี้เป็นการทบทวนนะครับเป็นการทบทวน ถ้าเราดูใน ลูกานะครับลูกาบทที่หนึ่งข้อเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย ตรงนี้เราเรียกว่าเป็น เป็นความรอด ฉบับย่อ บอกว่า ในบทที่หนึ่งข้อเจ็ดสิบเจ็ดบอกว่าความรอดมาทางการยกบาป ความรอดมาทางการยกบาป ดังนั้นเราต้องรู้ว่าบาปคืออะไรและยกอย่างไรนะบาปคืออะไรยกอย่างไรจะยกบาปอย่างไร ใน พระคัมภีร์ที่เราอ่านหลายรอบแล้วนะคิดว่าหลายท่านคงจำได้ในหนึ่งยอห์นบทที่สาม ข้อที่สี่นะครับ เราจะมาดูด้วยกัน หนึ่งยอห์นบทที่สามนะข้อที่สี่ บอกว่า ทุกคนที่ทำบาปก็ประพฤติผิด ธรรมบัญญัติ บาปเป็นสิ่งที่ผิดธรรมบัญญัติ ในพระคัมภีร์บอกว่าโอเคคุณก็ก็สามารถที่จะไปดูในรากศัพท์ได้ว่าบาปคือการยิงผิดเป้า แต่ใน ที่นี้ยึดตามพระคัมภีร์ที่อธิบายไว้พระคัมภีร์บอกว่าบาปคือการประพฤติผิดบัญญัติ เราสรุปง่ายๆว่าบัญญัติคืออะไรบัญญัติก็คือคำสั่งสอนของพระเจ้านั่นแหละ เริ่มแรกพระเจ้าก็ให้บัญญัติกับ อาดัมเอวาจะไม่ห้ามกินผลไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่วถ้ากินเมื่อไหร่จะตาย เมื่อเขากินผลไม้ที่พระเจ้าห้ามเราก็เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นตามที่พระคัมภีร์พูดไว้อ่านรายละเอียดในบทที่สามได้ปฐมกาล นั่นแหละคือที่ไปที่มานะของความบาปนั้นเมื่อ บาปคือการประพฤติผิดบัญญัติจะต้องจัดการกับบัญญัตินะสำคัญคือต้องจัดการกับบัญญัติอันพระเจ้าได้ส่งพระเยซูคริสต์มาตายบนกางเขนนะรับโทษบาปมนุษย์ไปหมดสิ้นนั่นคือการจัดการ นะการจัดการกับบาปของ พระเยซู นะครับ ดังนั้นใน พระคัมภีร์จึงบอกว่าในโรมบทที่สิบข้อสี่ว่าพระเยซูเป็นจุดจบของธรรมบัญญัติ จบแล้วก็ไม่มีสิ้นสุดแล้ว และในโรมบทที่ห้าข้อสิบสามบอกว่าบาปมีอยู่ในโลกก่อนที่จะมีบัญญัติ ที่ไหนไม่มีบัญญัติก็ไม่มีบาป นะครับอันบาปก็คือการประพฤติผิดบัญญัติ การทำผิดบัญญัติของพระเจ้าคำสั่งสอนของพระเจ้า นั้นคนที่บังเกิดใหม่ในพระเจ้า นะคนที่เกิดจากพระเจ้า เขาก็ตายจากบัญญัตินะใน พระคัมภีร์ก็ได้พูดถึงว่า จริงๆแล้วบัญญัตินั้นดีอาจารย์เปาโลพูดไว้ในใน บทโรมบทที่เจ็ดนะครับ ในในโรมนะครับในโรมบทที่เจ็ด นะเรามาดูในโรมบทที่เจ็ด ในโรมบทที่เจ็ดข้อที่แปดนะครับได้บอกว่า แต่ว่าบาปได้ฉวยโอกาสใช้ข้อบัญญัตินั้น ทำให้ความโลภทุกอย่างเกิดขึ้นในตัวข้าพเจ้าเพราะว่าถ้าไม่มีบัญญัติ บาปเป็นสิ่งที่ตายแล้ว ไม่มีบัญญัติบาปเป็นสิ่งที่ตายแล้ว ซาตานก็ใช้บัญญัติที่ดีนี่แหละนะครับอาจารย์เปาโลก็พูดไว้ในบทที่เจ็ดโรมที่เจ็ดข้อสิบสองบอกว่าเพราะฉะนั้นธรรมบัญญัติเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบัญญัตินั้นศักดิ์สิทธิ์ ยุติธรรมและดีงาม ที่พระคัมภีร์บอกว่าบาปคือการประพฤติผิดบัญญัติเพราะมารล่อลวง ในหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อแปดว่าบาปมาจากมาร จะบอกว่าบาปมาจากมารหรือบาป ทำผิดบัญญัติก็ถูกเพราะเพราะมารซาตานล่อลวงนะครับล่อลวง ให้คนทำผิดบัญญัติเราเห็นแล้วว่าซาตานล่อลวง เอวาให้ทำผิดบัญญัติของพระเจ้า เขาก็ทำบาปนั้นจึงบอกว่าบาปมาจาก มารหรือบาปทำผิดบัญญัตินะครับ นั้นใน ปฐมกาลเราได้อ่านไป มาแล้วอ่านแล้วเรียนมาแล้วนะครับบทที่สองข้อสิบเจ็ดที่เป็นข้อห้ามของพระเจ้าพระเจ้าห้ามกินผลไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่ว แล้วในบทที่สามข้อหนึ่งถึงข้อหกก็ซาตานก็ล่อลวงว่าถ้ากินแล้ว นะจะเป็นเหมือนพระเจ้า นะจะเป็นเหมือนพระเจ้า ฉะนั้น เมื่อทำบาป พระเจ้าสร้างทุกอย่างดีในปฐมกาลบทที่หนึ่งบทที่สองเราเห็น พูดถึงดีหกครั้งดียิ่งนักเจ็ดครั้ง นะเราไปดูรายละเอียด ได้ในพระคัมภีร์บันทึกไว้แล้วดีดีทุกอย่าง นะแต่เมื่อ อาดัมเอวาไม่เชื่อฟังพระเจ้าทำผิดบัญญัติของพระเจ้าโดยการล่อลวงของมารเขาก็เป็นคนบาปโลกนี้ก็ถูกแช่งสาปมนุษย์ต้องเข้าสู่ที่ตายตายทั้งร่างกายและฝ่ายวิญญาณอาจจะไม่ตายทันทีนะครับไม่ได้ตายทันที ดังนั้นใน ปฐมกาลนะครับบทที่ห้านะครับบทที่ห้า ปฐมกาลบทที่ห้านะครับ บอกว่า ต่อไปนี้เป็นหนังสือลำดับพงศ์พันธุ์ของอาดัม เมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์นั้น พระองค์ทรงสร้างตามอย่าง ของพระองค์ นะตามอย่างของพระองค์ พระองค์สร้างมนุษย์ ตามอย่าง ตามอย่างตามฉายาของพระองค์ พระองค์ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง แล้วทรงอวยพรแก่เขาและทรงเรียกเขาว่ามนุษย์ในวันที่พระองค์ทรงสร้างเขานั้นคำว่ามนุษย์ ในพระคัมภีร์เดิมในปฐมกาลนะบอกว่ามนุษย์หมายถึงอาดัมเอวาหมายถึงมนุษย์นะ เมื่ออาดัมอยู่มาได้หนึ่งร้อยสามสิบปีจึงมีบุตรชายคนหนึ่งตามอย่างตามฉายาของเขา และตั้งชื่อว่าเศธ ลูกที่เกิดจากอาดัมอาดัมเป็นคนบาปลูกที่เกิดจากอาดัมก็เป็นคนบาปด้วยดังนั้นบาปไม่ได้มาจากไม่ได้เกิด ไม่พระเจ้าไม่ได้สร้างมนุษย์ ทุกคนตามฉายาของพระเจ้าตามแบบของพระเจ้าพระเจ้าสร้างอาดัมเอวา ข้อนี้บอกชัดเจนบอกว่าลูกที่เกิดจากอาดัมตามแบบของอาดัมไม่ใช่ตามแบบของพระเจ้าแบบอาดัมคือแบบของคนบาปแบบพระเจ้าไม่มีบาป ดังนั้นเราได้อ่านมาแล้วในโคโลสีนะครับบทที่สามข้อสิบบอกว่าเมื่อมนุษย์คนหนึ่งบังเกิดใหม่แล้วเขาจะถูกสร้างขึ้นใหม่ตามพระฉายาของพระเจ้า ถ้าเขา เป็นพระฉายาของพระเจ้าอยู่แล้วก็ไม่ต้องถูกสร้างขึ้นใหม่ตามแบบของพระเจ้านั้นพระคัมภีร์ก็บอกชัดเจน นะดังนั้นบาปนะในที่นี่ก็คือ การทำผิด บัญญัติของพระเจ้า การทำผิดคำสั่งของพระเจ้า นั้นพระเยซูมาพระเยซูก็เป็น จุดจบ นะของบัญญัติจุดจบของบัญญัติ นั้นเมื่อเขาทำบาปนะในโรมในโรม โทษทีโทษทีขอโทษอยู่ในยอห์นนะยอห์น ยอห์นบทที่แปดนะครับยอห์นบทที่แปด ข้อที่สามข้อที่สี่สิบสี่ ถึงสี่สิบเจ็ดนะครับข้อที่สี่สิบสี่ถึงสี่สิบเจ็ดบอกว่า พวกท่านมาจากพ่อของท่านคือมาร และท่านอยากจะทำตามความปรารถนาของพ่อ มันเป็นฆาตกรตั้งแต่เริ่มแรก และไม่ได้ตั้งอยู่ในสัจจะ เพราะมันไม่มีสัจจะ เมื่อมันพูดเท็จ มันก็พูดตามสันดานของมันเอง เพราะมันเป็นผู้มุสา และ เป็นพ่อของการมุสา แต่พวกท่านไม่เชื่อเราเพราะเราพูดความจริง มีใครในพวกท่านที่อาจชี้ให้เห็นว่าเรามีบาป ถ้าเราพูดความจริง ทำไมท่านถึงไม่เชื่อเรา คนที่มาจากพระเจ้าก็ย่อมฟังพระดำรัสของพระเจ้า พวกท่านไม่ได้มาจากพระเจ้าเพราะเหตุนี้พวกท่านจึงไม่ฟัง คำว่าฟังพระดำรัสของพระเจ้าคือฟังพระคัมภีร์ คนที่มาจากพระเจ้าก็ฟังพระคัมภีร์มาจากมารจะไม่ฟังพระคัมภีร์เขาจะต่อต้านพระคัมภีร์เพราะอ่านพระคัมภีร์แล้วเขาจะเกิดการต่อต้าน ในใจของเขา ฉะนั้น ใน พระคัมภีร์บอก ผู้ที่ทำบาปก็มาจากมารเป็นลูกของมารเมื่อลูกของมารก็ไม่ฟังพระเจ้า ดังนั้นใน หนึ่งยอห์นนะครับ ในหนึ่งยอห์น บทที่สามนะครับหนึ่งยอห์นที่สาม ในข้อที่ ที่แปดนะครับข้อที่แปดบอกว่า ผู้ที่ทำบาปก็มาจากมารเพราะว่ามารก็ทำบาปตั้งแต่เริ่มแรก พระบุตรของพระเจ้าได้เสด็จมาปรากฏก็เพราะเหตุนี้คือเพื่อทำลายกิจการของมารบอกชัดเจนมาทำลายกิจการของมารแต่หลายคนไม่เชื่อ ยังอยู่ในบาปอยู่ถ้าอยู่ในบาปยังทำบาปอยู่เรื่อยในข้อที่หกบอกว่า ผู้ที่อยู่ในพระองค์ ไม่ทำบาปอีกต่อไป ผู้ที่อยู่ในพระองค์หรือผู้ที่เชื่อในพระองค์หรือผู้ที่บังเกิดใหม่จะไม่ทำบาปอีกต่อไปอันนี้พระคัมภีร์พูดนะครับไม่ใช่ผมพูด ส่วนผู้ที่ทำบาปอยู่เรื่อยๆ คนนั้นยังไม่เห็นพระองค์และยังไม่รู้จักพระองค์ นะคนที่ทำบาปอยู่เรื่อยคือใครฮะทำบาปแล้วมาสารภาพบาปก็สารภาพบาปทุกวันเพราะเขาคิดว่าเขายังทำบาปเขายังอยู่ในบาปอยู่เพราะเขาไม่เชื่อใจของเขาไม่เชื่อเขาอยู่ใต้มารอยู่ผู้ที่ทำบาปมาจากมารข้อแปดบอกชัดเจนพระเยซูมาก็เพราะเหตุนี้ทำลายกิจการของมารพระเยซูทำลายหรือยังครับ พระเยซูตายบนกางเขนหรือยัง พระเยซูไถ่โทษบาปหรือยังพระคัมภีร์ว่าไถ่แล้ว มันอยู่ที่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ยังทำบาปอยู่ในบาปพระคัมภีร์บอกชัดเจนก็ต้องสารภาพบาปทุกวันบาปที่ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจก็ท่องอยู่นั่นแหละครับ นั่นก็เพราะเขาไม่เชื่อ แน่นอนนะถ้าเขายังอยู่ใต้มาร พูดเรื่องนี้ไปเขาก็จะ ขัดแย้งอยู่ในใจ มันจะเป็นไปได้ยังไงมันจะเป็นไปได้ยังไงเราเป็นคนบาปต้องทำบาปแต่พระเจ้ารักคนบาปพระเจ้ามาเพื่อคนบาปพระเจ้ามาตายไถ่เพื่อคนบาป นะ ดังนั้นในโรมนะครับเราจะย้อนไปดูที่โรมอีกครั้ง ในโรม โรมบทที่ โรมบทที่เจ็ดนะครับโรมบทที่เจ็ด ข้อสี่ถึงข้อที่หกนะครับโรมบทที่เจ็ดข้อสี่ถึงข้อที่หกได้บอกไว้ว่า เช่นนั้นแหละ พี่น้องทั้งหลายท่านได้ตายจากธรรมบัญญัติ ทางพระกายของพระคริสต์ เพื่อท่านจะเป็นของผู้อื่นคือของพระองค์ ผู้ที่พระเจ้าทรงให้เป็นขึ้นมาจากความตาย เพื่อเราจะได้เกิดผลถวายแด่พระเจ้า เมื่อเราดำเนินชีวิตในเนื้อหนังตัณหาชั่วที่ธรรมบัญญัติเล้าให้เกิดขึ้นนั้น ได้ทำให้อวัยวะของเราก่อผลซึ่งนำไปสู่ความตาย แต่เดี๋ยวนี้ เราได้พ้นจากธรรมบัญญัติคือได้ตายจากธรรมบัญญัติที่เคยผูกมัดเราไว้ เพื่อจะได้ผล นะเพื่อจะเป็นทาสแบบใหม่ ตามพระวิญญาณไม่ใช่แบบเก่าตามตัวอักษรแบบเก่าตามตัวอักษรคือตามบัญญัติแต่นี่แบบใหม่แบบพระวิญญาณ พระคัมภีร์บอกชัดเจนว่าตายต่อธรรมบัญญัติตายต่อบาปถ้าตายแล้วก็จะไม่มีบาปไม่ไม่อยู่ภายใต้ธรรมบัญญัตินะครับใน โรมเหมือนกันบทที่ หกข้อสิบสี่บอกไว้ชัดเจนว่าบาปจะไม่ครอบงำพวกท่านต่อไป เพราะว่า ท่านไม่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติแต่อยู่ใต้พระคุณ เราก็เห็นว่าหลายคนพูดอยู่เสมอว่าเรารอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อ เราอยู่ใต้พระคุณของพระเจ้าเราอยู่ได้ด้วยพระคุณของพระเจ้า พระคุณของพระเจ้ามีมากมายแต่การดำเนินชีวิตเขากลับตรงข้ามกับที่เขาพูด นั่นแสดงว่าเขามีความรู้เรื่องพระเจ้าอยู่ที่สมองไม่ได้ลงไปที่จิตวิญญาณของเขา นั้นอาจารย์เปาโลจึงบอกว่า อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แก่แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้วอุปนิสัยก็จะเปลี่ยนใหม่ ก็จะรู้ว่าอะไรดี อะไร ชอบธรรมและอะไรดียอดเยี่ยมในโรมบทที่สิบสองข้อสอง อันพระคัมภีร์บอก ตรงนี้ชัดเจน ว่าตายแล้วตายต่อบาปแล้ว ถ้าเขายังมีบาปอยู่ยังอยู่ใต้บัญญัติเขาก็ยังก็ยังก็ยังสารภาพบาปอยู่เรื่อยๆก็ต้องสารภาพบาปจนที่ เขาจะบังเกิดใหม่แหละครับ เรากลับมาที่ดูที่ยอห์นบทที่สามข้อเก้าบอกว่า ผู้ที่เกิดจากพระเจ้าไม่ทำบาป นี่พระคัมภีร์พูด เพราะเชื้อของพระเจ้าเชื้อหรือพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในคนนั้นและเขาทำบาปไม่ได้ เพราะเขาเกิดจากพระเจ้าเกิดจากพระเจ้าหรือบังเกิดใหม่คนที่เกิดจากพระเจ้าก็จะมีวิญญาณของพระเจ้า เมื่อมีวิญญาณของพระเจ้าเขาก็ไม่ทำบาป ในข้อสิบจึงบอกว่าเช่นนี้แหละ จึงเห็นได้ว่าใครเป็นลูกของพระเจ้าและใครเป็นลูกของมาร คือผู้ที่ไม่ได้ประพฤติชอบและไม่รักพี่น้องของตน ก็ไม่ได้มาจากพระเจ้า นะดังนั้นใน บทที่สาม นะข้อสิบสี่นะถ้าเราข้ามไปข้อสิบสี่ ข้อสิบสี่ สิบห้าว่าเรารู้ว่าเราได้ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตแล้ว ก็เพราะเรารักพี่น้อง ผู้ที่ไม่รักก็ยังอยู่ในความตาย ผู้ที่เกลียดชังพี่น้องของตนก็เป็นผู้ฆ่าคน และพวกท่านก็รู้อยู่แล้วว่าผู้ฆ่าคนนั้นไม่มีชีวิตนิรันดร์ดำรงอยู่ในเขาเลย นี่พระคัมภีร์พูด เราต้องฟังเสียงพระเจ้า นะถ้าเรายังทำบาปอยู่เรื่อยเราก็ยังเป็นลูกของมารยังอยู่ใต้มารอยู่ พระเจ้า อภัยทุกครั้งที่เราทำบาปไหมแน่นอน เปโตรก็เคยถาม พระเยซูว่าถ้ามีคนมาทำผิดกับเราเราจะต้องอภัยกี่ครั้งพระเยซูว่าเจ็ดคูณด้วยเจ็ดสิบ นั่นไม่ได้หมายว่านับจนถึงครบเจ็ดสิบก็พอคือ พระเจ้าถ้าพระเจ้าอภัยพระเจ้าก็อภัยพระเจ้าอภัยแล้วและพระเจ้าก็จะอภัยอีกพระเจ้าก็อภัยเรื่อยๆเพราะพระเจ้ารักมนุษย์พระเจ้าต้องการให้มนุษย์ไปสวรรค์ให้เขาบังเกิดใหม่ พระเจ้าอภัยจนเขาสำนึกว่าเขาได้ทำบาปเขาได้อยู่ใต้มาร เมื่ออยู่ใต้มารเขาก็ต้องทำตามสันดานพระคัมภีร์ใช้ว่าสันดานนะครับในยอห์นบทที่แปดเราอ่านมาแล้ว นั้นเมื่อเมื่อทำบาปเขาสำนึกว่าเขาเป็นคนบาปเขาสำนึกว่าเขาทำบาปอยู่เขาจะต้องมาหาพระเยซูสารภาพด้วยความจริงใจใช่ไหม ในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้าก็บอกถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ก็ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงยกบาปและการอาธรรมของเราทั้งสิ้น ทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งสิ้น อยู่ที่ว่าคุณจะเชื่อไหม ถ้าคุณเชื่อโอ้ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาพระเจ้ายกบาปไปหมดแล้ว แต่ถ้าคุณไม่เชื่อโอ้เรายังเป็นคนบาปเรายังทำบาปอยู่ใช่ไหม ดังนั้นพระเจ้าก็จะอภัยให้คุณจนวันสุดท้ายนั่นแหละ นะแต่คุณจะรู้ได้ยังไงว่าว่าคุณทำบาปแล้วคุณ ลืมสารภาพบาปเมื่อคุณตายไปคุณต้องรับโทษในนรก แต่พระคัมภีร์บอกไว้ล่วงหน้าแล้วว่า เชื่อเถอะนะเชื่อ เราเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อรอดโดยพระคุณและความเชื่อ เชื่อว่าพระเยซูยกบาปไปหมดสิ้นแล้วเมื่อเชื่อเช่นนั้นเมื่อเราบังเกิดใหม่เราก็มีชัยชนะ ชัยชนะต่อการทดลองต่างๆของโลกซึ่งพูดไว้ในหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อหนึ่งถึง ข้อห้านะครับเราจะจบลงตรงนี้ คนที่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์ พระเยซูเป็นพระคริสต์ ก็เกิดจากพระเจ้าเกิดจากพระเจ้าคือบังเกิดใหม่ และคนที่รักพระองค์ผู้ทรงให้กำเนิด ก็รักคนที่เกิดจากพระองค์ด้วย โดยข้อนี้เราจึงรู้ว่าเรารักคนทั้งหลายที่เป็นลูกของพระเจ้า คือเมื่อเรารักพระเจ้าและประพฤติตามบัญญัติของพระองค์ บางคนก็อาจจะงงว่าไหนว่าพระเยซูเป็นจุดจบของบัญญัติ ทำไมตรงนี้ คนที่รักพระเจ้าก็ดำเนินชีวิตตามบัญญัติคำว่าบัญญัติมีมีคำว่าบัญญัติเก่านะคือหรือ law law หรือเป็น commandment หรือคำสั่ง อันนี้เป็นเป็นคำบอกคำสั่งของพระเยซูเป็นบัญญัติ ใหม่เป็นบัญญัติแห่งความรักคือจริงๆพระคัมภีร์ทั้งเล่มก็พยายามจะบอกเรื่องเรื่องความรักแต่พวกฟาริสีทำให้คนหลงไปเราจะมาพูดเรื่องเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นั้นประพฤติตามบัญญัติของพระองค์ เพราะว่าความรักต่อพระเจ้าเป็นอย่างนี้นะความรักต่อพระเจ้าเป็นอย่างนี้คือเมื่อเราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ และพระบัญญัติของพระองค์นั้น ไม่เป็นภาระเกินไป เราก็ยินดีพระเยซูว่าแอกของเราก็เหมาะภาระของเราก็เบา บัญญัติที่พวกฟาริสีใส่ให้กับประชากรของเราหนักมากมีบัญญัติเยอะแยะ พระเยซูก็เลยว่าบัญญัติของเราเบา เหมาะและทุกคนก็สามารถที่จะแบกได้ เพราะทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าก็มีชัยเหนือโลกเห็นไหมครับ และผู้เชื่อว่าเรานี่แหละ เป็น เป็นเป็นชัยชนะ ที่มีชัยชนะเหนือโลกใครเล่าที่มีชัยชนะเหนือโลก ไม่ใช่คนอื่นไม่ใช่ใครอื่น คือคนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้านั่นเอง เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าสำคัญอย่างไรในโรมบทที่สิบใช่ไหมครับ ข้อที่เก้ารับด้วยปากของท่านว่า ถ้าท่านรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูคริสต์ ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าคือเป็นพระผู้ช่วยให้รอด และเชื่อในใจของท่านว่าพระเจ้า ทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมาจากความตายท่านจะรอด นั่นคือในโรมนะครับหลายคนหลายคนยกพระคัมภีร์ ข้อนี้มาแล้วก็ พูดไม่ครบ รับด้วยปากเชื่อด้วยใจก็รอดแต่รับด้วยปากอย่างไรล่ะ เชื่อด้วยใจอย่างไรล่ะ ใน ข้อเก้านะครับโรมบทที่สิบข้อเก้าบอกว่า คือว่าถ้าท่านจะยอมรับด้วยปากของท่านว่าเห็นไหมครับ พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับ รับด้วยปากว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอด และเชื่อในใจ ว่าพระเจ้าได้ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายท่านจะรอด นี่คือเต็มประโยคเต็มอย่างนี้ไม่ใช่รับด้วยปากเชื่อด้วยใจก็รอดแต่รับด้วยปากว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า เป็นพระผู้ช่วยให้รอด และลงมาตายไถ่บาปมนุษย์ แล้วเชื่อว่าพระเจ้าทรงยกพระองค์หรือชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมาจากความตายพระเยซูก็เป็นขึ้นมาจากความตาย นั่นคือชัยชนะเหนือบาป การตายบนไม้กางเขนของพระเยซูไถ่บาปมนุษย์นั้นพระองค์ได้ทำสำเร็จแล้ว อยู่ที่ว่าท่านจะเชื่อไหม ถ้าไม่เชื่อ ก็ไม่รอด